เมียฝรั่งเจอสามีที่ไหน ต้อยเจอกับสามีได้อย่างไร แล้วต้อยกับสามีอายุห่างกันเยอะนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของต้อยกับสามีก่อนที่เราจะมาคบกันเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่คนไทยรับไม่ได้บ้าง หรือไม่ก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไม ต้อยถึงรับได้นะคะทำไมต้อยถึงได้เลือกอย่างนี้เนาะเพราะว่าอายุก็ยังน้อยเนาะอนาคตก็ยังไกลทั้งๆที่อยากจะเรียนต่อมากๆนะคะ แต่ว่า ทำไมต้อยเลือกทางนี้ต้อยก็บอกว่ามันน่าจะเป็นที่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้กะจะมาเว้าเรื่อง เมียฝรั่งสู่ฟังเด้อจ้าเด้อก็คือว่าการที่เราเป็นเมียฝรั่งนะเนาะเวลาที่มีคนที่แบบเพิ่งมาเจอกันเพิ่งได้รู้จักกันเขาก็อยากจะถามนะเนาะว่าเจอสามีที่ไหนเป็นคำถามแรกนะคะที่เขาจะเริ่มถามเรื่องส่วนตัวของเราซึ่งต้อยคิดว่านะคะเมียฝรั่งทั้งหลายนะคะต้องเจอคำถามนี้ทุกคนอะคิดว่าต้องเจอคำถามนี้ ต้อยก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบปิดบังว่าเจอสามีที่ไหนแต่ว่า ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะต้อยก็เลยตอบเข้าไปตามความจริงนี่แหละว่าก็เจอที่บ้านนี่แหละพอ ต้อยตอบไปอย่างนี้เนาะเขาก็เริ่มอยากรู้ละเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงอะไปเจอที่บ้านฝรั่งนะไม่ใช่คนลาวเนาะที่จะแบบ มาเจอกันในบ้านนอกคอกนาแบบนี้เนาะต้อยก็แบบอ้าวจริงๆเจอกันที่นี่แหละแล้วก็แบบพยายามไม่พูดต่อนะพอเราพูดอย่างนี้เขาก็ยิ่งอยากรู้อะเนาะต้อยก็เลย โอเคบอกเขาไปนะติดต่อให้นะคะแต่เขาก็ยังอยากรู้ว่าอ๋อนั่นโน่นนี่ถามต่ออีก ก็เลย เล่าที่มาที่ไปให้เขาฟังเนาะแต่เอาคร่าวๆนั่นแหละแล้วก็เอาสั้นๆ ซึ่งถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามคลิปของต้อยมานานเนาะก็จะรู้ว่าต้อยเจอกับสามีได้อย่างไรนะคะ ก็ถ้าใครที่มาเป็น FC ใหม่ก็กลับไปดูเนาะเรื่องชีวิตกว่าจะได้เป็นเมียฝรั่งเนาะต้อยคิดว่าน่าจะเป็นนั่นแหละ playlist ตรงนั้นนะคะก็ไปดูได้หลังจากที่ต้อยเล่าคร่าวๆให้เขาฟังเนาะเขาก็เริ่มสงสัยนะคะหลายๆท่านหลายๆคนเนาะที่ได้ฟังเรื่องของต้อยก็ต้องสงสัยว่าแล้วต้อยกับสามีอายุห่างกันเยอะนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ของต้อยกับสามีก่อนที่เราจะมาคบกันเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่คนไทยเนาะอาจจะรับไม่ได้บ้างหรือไม่ก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมต้อยถึงรับได้นะคะทำไมต้อยถึงได้เลือกอย่างนี้เนาะต้อยก็บอกว่า ก็ในคลิปนั่นแหละก่อนที่ต้อยกับเขาจะตัดสินใจคบกันน่ะเขาก็มีแฟนคนไทยคนใหม่อยู่แล้วนะคะกับภรรยาเก่าเขาเนาะเขาก็คือต่างคนต่างมีคนใหม่อ่ะเขาก็แยกกันอยู่นะคะหลังจากที่เลิกกันเขาก็ไปมีคนใหม่เพราะฉะนั้นเขาก็อิสระเนาะเขาสามารถที่จะเลือกใครก็ได้ส่วนต้อยเองทีนี้ แล้วทำไมต้อยถึงเลือกเพราะว่าอายุก็ยังน้อยเนาะอนาคตก็ยังไกลทั้งๆที่ อยากจะเรียนต่อมากๆนะคะ แต่ว่า ทำไมต้อยเลือกทางนี้ต้อยก็บอกว่า มันน่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็คือว่าชีวิตคู่ของคนเราเนาะเกิดมาก็ต้องมีคู่กันอยู่แล้วนะ อยู่ที่ว่าจะได้พบเจอกันวันไหนก็คือชะตาฟ้าลิขิตมาแล้ว เมื่อเราได้เจอคู่ของเราแล้วเราจะดำเนินชีวิตเป็นยังไงถึงจะสามารถประคองชีวิตคู่ให้ยืนยาวได้นะคะ แล้วก็ ทั้งสองฝ่ายต้องมีความสุขใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นประเด็นที่สำคัญกว่าว่าเรื่องอายุ แต่มันก็ไม่แปลกเนาะ เพราะว่าคนเราเวลาเจอกัน ต้อยก็พูดตามตรงนะ เวลาเจอกันอันดับแรกที่เราต้องเลือกก็คือหน้าตาใช่ไหมคะ แล้วก็ฐานะ ต้อยก็ถามเขากลับนะว่าถ้าเลือกได้อะ คุณอยากจะเลือกสามีฝรั่งเลยไหม ถ้าเกิดว่า คุณเติบโตขึ้นมาเนาะเป็นวัยรุ่น คุณจะไป มองหาสายฝอเลยไหม เขาก็บอกว่าไม่ ต้อยก็บอกเขาไปนะว่าต้อยก็เหมือนกัน ไม่ได้มองฝอนะคะ แต่ว่าเราเคย มีความรักเนาะ puppy love เนาะ รักในวัยรุ่นกับ ผู้บ่าวคนไทยนะคะ แล้วเขาก็เหมือนที่ต้อยเล่าให้ฟังนั่นแหละ <laughs> นะคะ ไปดูคลิปนั้นนะคะ บ่าวฝรั่งกับบ่าวไทยมันต่างกันยังไงเนาะ ต้อยก็เล่าอ่ะแบบ ถ้าเขาถามมาต้อยก็เล่าตรงๆนะคะว่าก่อนที่ต้อยจะมาแบบมีชีวิตแบบนี้นะคะ ก็คือโอเคชีวิตที่ดีขึ้นมาหน่อยก็คือตอนที่ต้อยเป็นเด็กอ่ะ ตอนอายุสักประมาณ 7-8 ขวบเนาะ ก็ต้องไปช่วยพ่อแม่ทำมาหากินแล้วนะคะ ก็คือ อย่างเช่นไป ใส่กุ้งอย่างเงี้ยไปจุ่มก้องเกาะหาก้านกบก้านเขียดตอนเป็นเด็กนะคะ 8-9 ขวบนี้เริ่มทำแล้ว ซึ่งเอาจริงๆก็ทำมาตั้งแต่แบบ6 ขวบแล้วนะคะ แล้วก็พอ 7-8 ขวบก็เริ่มทำเองได้ เวลาแม่จะไปใส่กุ้งเนาะ ไปจ่อมกุ้งอะไรอย่างเงี้ย กลางค่ำกลางคืนนะคะ เราก็ต้องไปเป็นเพื่อนของแม่เนาะ บางที วัยเด็กอะ วัยนี้เขาต้องนอนแล้ว 2 ทุ่มเขาก็ต้องนอนเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องไปช่วยแม่ ไปก้านเขียดบ้าง ไปจุ่มจุ้งบ้าง หรือว่าแบบ ไปใส่เบ็ดใส่มองอะไรเนี่ยเป็นหน้าที่ของต้อยนะคะ เพราะว่าต้อยชอบงานที่มันเป็นแบบ ของผู้ชายนะ และมีอีกอย่างก็คือไปก้านตุ๊กแกนะคะ เข้าใจเนาะ ตุ๊กแกก็คือกับแก้นะ เขาจะมารับซื้อ บางทีอะอยากไปกับพี่สาว แต่ว่าพี่สาวนะเขากลัว ต้อยก็ไปคนเดียวนะ ไปอยู่ที่โรงเรียนนะ แต่ก่อนโรงเรียนมันจะเป็นป่าช้าเก่าเนาะ พี่สาวก็ไม่อยากไป แต่ว่าต้อยอะไปนะคะ ไปแล้วก็ พยายามที่จะคล้องตุ๊กแก แต่มัน ตุ๊กแกมันฉลาดนะ มันไม่ให้เราคล้องอะ มันก็จะออกมากินแมลงเนาะ เวลาที่มันไม่มีแสงไฟมันก็จะออกมากินแมลง ต้อยทำไง ต้อยก็นอนเฝ้า <laughs> นะคะ ไปแล้วแบบเห็นตัวใหญ่มาก ตัวนี้จะต้องได้แน่นอน 20 บาทอย่างเงี้ย ต้อยก็จะไม่กลับบ้านนะคะ นอนเฝ้าแบบปิดไฟฉาย อันนี้ยังจำได้ แล้วก็นอนเฝ้าจนกระทั่งมันโผล่หัวออกมา แล้วก็เปิดไฟส่อง เพื่อที่จะรอว่าไอ้ตุ๊กแกตัวนั้น แล้วมันก็โผล่หัวออกมาจริงๆนะคะ แต่ว่า มันก็ฉลาดนะมันก็ไม่ให้จับจนกระทั่งพ่อคิดว่าเฮ้ยลูกสาวหายไปนานหายไปไหนอย่างเงี้ยพ่อก็เลยต้องมาตามนะคะเวลาที่พ่อมาตามเนี่ยเสียงรถก็มาแล้ว แบบขัดความรู้สึกมากเลยเพราะว่าตุ๊กแกตัวนี้มันกำลังจะลงกลเราแล้วนะคะเพราะว่ามันก็เริ่มออกมาไกลเรื่อยๆเรื่อยๆต้อยก็คิดว่าฉันจะเอาให้ได้แต่พอพ่อมาแล้วก็แบบพ่อก็ถามว่า ทำไมไม่กลับมารออะไรต้อยก็บอกว่าตุ๊กแกมันกำลังจะออกมาตัวใหญ่มากอย่างเงี้ยพ่อก็เลยว่าไม่ต้องเอาแล้วแล้วเราก็เป็นผู้หญิงด้วยทำไมมาอยู่คนเดียวกลางค่ำกลางคืนพ่อก็สอนเนาะแต่ว่าต้อยมีความคิดผู้หญิงแล้วไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่าเฮ้ยจะสู้เหมือนกันนะไม่ได้เป็นแบบว่ากุลสตรีมากนะคะอันนี้สำหรับต้อยเองเนาะถ้าพูดถึงชีวิตสมัยก่อนมันก็รู้สึกว่าจะลำบากเนาะแล้วทีนี้พ่อก็มีลูกอยู่4คนนะคะเรา ครอบครัวของเราก็คือยากจนแต่ไม่ได้อดนะคะอันนี้ก็เหมือนที่ต้อยเล่าให้ฟังก่อนที่ต้อยจะตัดสินใจ เลือกคบกับฝรั่งนะคะตอนนั้นอยู่ม.5 นะคะกำลังจะขึ้นม.6 เป็นช่วงปิดเทอมเขาก็จะปิดเทอมนานอยู่นะคะเป็นช่วงปิดแบบก็ประมาณ2เดือนต้อยก็เลยคิดว่าคนแถวบ้านนอกเราเนาะเขาก็จะไปทำงานกรุงเทพกันหลังจากที่ทำไร่ทำนาเสร็จช่วงนี้เขาจะพากันไปหางานที่กรุงเทพ ต้อยก็เลยบอกกับแม่ว่า ช่วงปิดเทอมเนี่ย จะไปหาค่าเทอมอยู่ม.4 ม.5 ม.6 สมัยก่อนเนาะมัธยมปลายก็จะมีค่าเทอมด้วยต้อยก็ไม่อยากจะรบกวนพ่อแม่ก็เลยบอกกับแม่ว่าเดี๋ยวต้อยจะไปทำงานกรุงเทพ ได้งานอะไรก็ไม่เลือกงานนะคะแต่ว่าขอให้ได้ทำงานถือว่าจะได้เป็นประสบการณ์ให้กับตัวเองนะคะตอนนั้นอายุประมาณ17นะคะพอไปแล้ว อยากจะบอกว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะค่ารถไปกรุงเทพพอไปแล้วก็ต้องไปหาบ้านเช่าแต่ว่าโชคดีที่แม่รู้จักกับ คนในหมู่บ้านนะคะก็เลยไปเช่าอยู่กับเขาอยากจะบอกว่าห้องเช่าเดือนละ400เขาเอาสังกะสีมาคั่นห้องอะห้องประมาณแบบมั้ง4เมตรคูณ3เมตรประมาณนี้แหละ ก็เป็นห้องเนาะเอาสังกะสีมาคั่นแล้วก็ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวม กลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงกลิ่นน้ำเน่ากลิ่นทุกอย่างถามว่าอยากจะกลับบ้านไหมความคิดที่บอกว่าจะกลับบ้านไม่มีนะคะมีแต่ความคิดที่ว่าโอ้โหชีวิตแบบนี้ฉันต้องพยายามหางานให้ได้แล้วก็จะทำงานเพื่อที่จะได้มีเงิน ก่อนจะกลับบ้านนะคะตอนนั้นคิดแค่นี้จริงๆเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อม เอาง่ายๆเหมือนสลัมเลยนะคะตอนนั้น พอเห็นแล้วก็คืออยู่ได้นะคะไม่มีปัญหาแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนาะต้อยก็เริ่มออกไปหางานเลยก็ต้องไปถ่ายรูปบัตรก่อนก็ต้องจ่ายแล้วเนาะค่ารูปบัตรซึ่งตังก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ต้องเดินนะคะเดินไปหางานแถวเดลต้า แม่พาไปอยู่แถวสมุทรปราการนะคะแถวนั้นเขาจะมีโรงงานเยอะเนาะก็จะมีสาวเดลต้าโรงงานหลายๆโรงเลยแถวนั้น ก็ไปเลือกสมัครทุกโรงเลยที่เขาเปิดรับสมัครไปกับพี่สาวพอดีว่าช่วงนั้นอะ พี่สาวต้อยตัดสินใจที่จะไม่เรียนต่อแต่เขาจะไปทำงานนะคะเพราะว่าเขาก็สมอง กับการคำนวณเรื่องการเรียนนี้เขาไม่ค่อยชอบด้านนี้เขาก็เลยจะทำงานต้อยก็เลยถือโอกาส ขอแม่ไปกับพี่สาวนะคะและแม่ก็ไปด้วยไปส่งพี่สาวด้วยเดินหางานอยู่2วันนะคะ 2 วันเต็มๆแล้ววันที่3ก็คือพี่สาวอะไปสมัครงานแล้วเขาได้งานนะคะเพราะว่าอายุเขาถึงนะคะแล้วก็ใช้วุฒิม.6 ส่วนต้อย อายุไม่ถึงแล้วก็ตอนที่ไปเลาะหางานนั้น ค่อยก็ใช้วุฒิของม.3 นะคะส่วนพี่ใช้วุฒิม.6 เนาะเขาก็ต้องเลือกม.6 อยู่แล้วก็แต่ว่าเราก็ไม่เกี่ยงงานงานอะไรก็ได้นะคะเป็นแม่บ้านหรือว่าจะทำความสะอาดหรือว่าอะไรก็ได้ก็ไปสมัครไว้หลายที่เขาก็ขอเบอร์โทรไว้เบอร์โทรนี่ก็คือสมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์เนาะเราก็ให้เบอร์โทรของคุณป้าที่เขาเคยอยู่ที่กรุงเทพนะถ้ามีงานเขาก็จะโทรมา ขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็ถามว่าอ้าวอายุยังไม่ถึง18หนูไม่เรียนต่อเหรอเขาถาม ตอนนั้นก็ต้องโกหกเขาไปก่อนนะเนาะว่าอ๋อหนูไม่เรียนแล้วใช้วุฒิม.3 แล้วก็จะมาทำงานแล้วนะคะปรากฏว่าอยู่ได้วันที่3เนาะพี่สาวก็ได้งานส่วนเราไม่ได้งานแม่ก็เลยบอกว่าได้มาเห็นแล้วว่าชีวิตในเมืองเป็นยังไง สำหรับคนที่ ไม่มีทุน ก็ต้องใช้ กำลังแรงกายเข้าแลกนะคะเพื่อที่จะแบบทำงานเนาะมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วแล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูงในการที่จะเดินหางาน เพราะฉะนั้นกลับไปบ้านให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้านเราอะ งานเยอะแยะถ้าเราไม่เลือกงานเราก็จะไม่อดประสบการณ์ครั้งนี้ในการที่มาเมืองกรุงเป็นยังไงได้เรียนรู้อะไรบ้างกลับไปนี้ ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็อย่าเพิ่งสนเรื่องผู้บ่าว <laughs> นะคะแม่จะบอกว่าไม่ให้สนใจผู้บ่าวให้ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานช่วยแม่พอรู้แล้วว่าชีวิตในเมืองมันไม่ได้ง่ายถ้าเราไม่มีตังค์อยู่ในเมืองไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านนอกของเรา ถึงแม้จะไม่มีตังค์เราก็ยังมีข้าวในน้ำมีปลาในนามีข้าวถ้าขยันเราไม่อดตายอยู่แล้วเนาะแม่ก็ถือโอกาสสอนเราซะนะคะปรากฏว่า3วันนั้นเป็น3วันที่ทำให้ต้อยเริ่มมีความคิดที่ว่าอยากจะเรียนให้จบให้มีวุฒิสูงๆยิ่งเราเรียนสูงเวลาที่เราไปสมัครงานก็จะมีโอกาสที่จะได้ทำงานมากกว่าคนที่มีวุฒิน้อยๆอย่างเราเนาะเห็นไหมอย่างม.3 กับม.6 เขาก็ต้องเอาม.6 แล้วถ้าม.6 กับปริญญาตรีเนาะเขาก็ต้องเอาปริญญาตรี ค่าเงินเดือนเริ่มต้นก็เยอะกว่าตามวุฒิการศึกษานะคะก็เลยทำให้ต้อยเนี่ยอยากเรียนนะคะแล้วทีนี้พอกลับมาบ้านเราเนาะก็ต้องไปโรงเรียนแล้วก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำงานเนาะ มันเหนื่อยนะเอาจริงๆแทนที่จะได้ใช้ชีวิตในการอ่านหนังสือเตรียมสอบเนาะเราก็ต้อง ไปไร่ไปนาช่วยพ่อช่วยแม่ทำงาน คนอื่นเขาเวลาที่จะติวสอบเนี้ยเขาจะให้ลูกเขาอยู่บ้านนะคะอ่านหนังสืออย่างเดียวแต่เราเนี่ยต้องแบ่งเวลาอ่านหนังสือต้องช่วยแม่ดูแลน้องต้องทำหลายๆอย่างอะแบบ ความรับผิดชอบมันเยอะถ้าเสาร์อาทิตย์ต้องไปหาของป่าแบบว่าหาเห็ดหาหน่อไม้หากุ้งหาปลาอะไรอย่างเงี้ยไปขายในตลาดซึ่งในตลาดเนี่ยแต่ก่อนก็จะไปที่ตลาดหนองสูงนะคะคนที่ตลาดหนองสูงอ่ะจะรู้จักต้อยทุกคนนะคะที่เป็นแม่ค้าประจำของตลาดหนองสูงตั้งแต่สมัย20ปีที่แล้วนะคะเขาจะรู้จักต้อยกับพี่สาว ชีวิตแบบนี้ไงคะมันก็เลยทำให้ต้อยอ่ะต้อง เลือก ในวันที่เรามีโอกาสนะคะ พอ สามีของต้อยเนาะฝรั่งคนนี้เขาเลิกกับภรรยาของเขาแล้วเขาก็ไปเจอคนไทย แล้วก็ไปด้วยกันไม่ได้เหมือนกับว่าจะโดนสาวไทยหลอกอย่างเงี้ยเขาก็เลย บอกให้ภรรยาของเขาช่วยหาสาวไทยคนไหนที่แบบจะซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็ดูแลเขาได้ ยิ่งเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาแบบใสซื่อไม่ทันคนยิ่งดีนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือเอาจริงๆนะคนบ้านนอกเราอะเนาะ ไม่ค่อยทันคนและยิ่งถ้าเขาจริงใจกับเราเขาให้เราเขาช่วยเหลือเรา เมื่อเรามีโอกาส ที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าเราก็ต้องเลือกอยู่แล้วใช่ไหมคะนี่แหละถึงเป็นที่มาของการที่ทำไมต้อยถึงได้มีสามีต่างชาตินะคะพอต้อยเล่าให้เขาฟังเขาก็บอก ถ้าเป็นเขาเขาก็คงจะเลือกเหมือนต้อยนี่แหละเพราะว่าเห็นแล้วก็คือชีวิตดีขึ้นจริงๆนะคะแต่ต้อยก็อยากจะบอกเนาะหลายๆคนที่คิดว่า ได้สามีฝรั่งแล้วชีวิตจะดีขึ้น ก็ไม่เสมอไปนะคะมันอยู่ที่ว่า ฝรั่งคนนั้นดูแลเราและครอบครัวไหมนะคะแล้วก็เราอะจริงใจกับเขา มากน้อยแค่ไหนนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเจอฝรั่งที่อายุเยอะแล้วรีบคว้าเลยนะคะแล้วก็รีบจดทะเบียนเผื่อว่าเวลาที่เขาเสียชีวิตเราจะได้สมบัติเขาอันนี้ก็มีนะคะ ก็คือแล้วแต่เนาะต่างคนต่างคิดแต่ว่าต้อยคิดว่าความซื่อสัตย์ความเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็จริงใจต่อกันเนี่ยจะทำให้ชีวิตคู่ของเรายืนยาวและไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีอุปสรรคนะคะบางคนคิดว่าโอ้ได้สามีฝรั่งแล้วต้องรวย ไม่นะต้อยก็บอกกับเขาไปเหมือนกันเขาก็คิดว่าโอ้ฝรั่งทุกคนต้องรวยนะเพราะว่าเห็นเมียฝรั่งแต่ละคนโอ้โหหรูหราหมาไม่เห่านะคะหรูหราหมาเห่ามากเลยต้อยก็บอกมันไม่ทุกคนเพราะว่าขนาดว่าสามีของต้อยตอนที่ต้อยคบกับแกนะ มาแต่ตัวแต่ว่าถ้าเราช่วยกันช่วยกันหาบช่วยกันคอนเนาะเข้าใจกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันอะชีวิตก็จะดีขึ้นแน่นอนนะคะไม่ใช่แต่ว่ากับฝรั่งหรอกคนไทยก็เหมือนกันเนาะ นี่แหละก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะมันเป็นคำถามที่มันก็ว่าหลายๆคนอยากรู้ ที่มานะคะของการได้เป็นเมียฝรั่งของต้อยนะคะที่ใครๆอยากรู้จังเลยเนาะแต่ก็มีหลายคนที่อยากรู้แต่ไม่กล้าถาม แต่พอเล่าให้ฟังแล้วก็เอออห่อหมกไปด้วยกันนะคะโอเคนี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงปลาด้วยตอนนี้ต้อยอยู่ริมห้วยนะคะอันนี้ก็กอหน่อไม้ บรรยากาศข้างหน้าสวยงามมากเลยนะคะโอเคคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะมีคนถามว่า ก็คนเดิมนี่แหละนะคะเขาถามว่าเป็นเมียฝรั่งต้องมีกิ๊กทุกคนไหมนะคะอ้าวต้อยก็ไม่รู้จะตอบยังไงพอดีว่าแต่แกไปเจอเมียฝรั่งหลายๆคนนะคะที่มีสามีอายุเยอะแล้วก็ต้องมีกิ๊กนะคะอันนี้เดี๋ยวต้อยจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าเมื่อเราได้ยินเขาถามมาแบบนี้ เรารู้สึกยังไงและเราจะตอบเข้าไปยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้าเด้อขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยเด้อไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย